ขอแม่ขยับนิดนึงพอไหมคะ คุณพ่อยืนใกล้ๆกันหน่อยค่ะ ยืนใกล้ๆกันหน่อย เชิญเลยนะคะ คุณแม่ปิดคุณแม่เปิดแมสนิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่เปิดแมส คุณแม่เชิญด้านบนได้อีกนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญคุณย่าน้องคุณย่าน้องเฟย์ด้านบนก่อนก็ได้ค่ะโอเคอ่ะคุณแม่ด้านบนนั้นเปิดทางแล้วนะคะ ได้ไหมคะ ไม่เห็นคุณพ่ออันปันเลยค่ะ <laughs> ไม่เห็นคุณพ่อน้องอันปันเลยค่ะอ่ะคุณแม่ด้านบนคุกเข่าขึ้นโอ้ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะคุณพ่อแถวหลังคุกเข่าได้นะคะเผื่อซ้อนกันคุณพ่อน้ององศามีตักมองไม่เห็นเลยค่ะโอเค พร้อมแล้วนะคะอ่ะเปิดให้นะคะลูกๆนะคะ VTuber ของเรานะคะเข้ามาเลยค่ะ ระวังนะ ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆพี่แก้วเอาลูกๆขึ้นทางโน้นหน่อย ใจเย็นน้องภาวินนะคะแป๊บหนึ่งนะลูก ยิ้มยิ้มหล่อๆเลยค่ะภูผาเดินมาหาพี่แก้วค่ะเดินมาหาพี่แก้ว น้องพรีมเดินไปหาพี่แก้วลูกเดี๋ยวพี่แก้วส่งขึ้นด้านบนนะคะ ยิ้มหล่อๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพพร้อมกันนะคะ Are you ready? เตรียมตัวเก็บภาพแห่งประวัติศาสตร์ของเราโปรเจกต์สุดท้ายอนุบาล3ขอเสียงกดไลค์หน่อยค่ะ เห็นพี่ตั๊กไหมคะ ถ้าไม่เห็นจะนอนขวางคนเดียวแล้วนะคะ <laughs> โอเคกดไลค์เลยค่ะ1 2 3เดี๋ยวเราจะเย่กันนะคะ 1 2 3 เย้ ขอวิดีโอ bye bye ด้วยนะคะ 1 2 3 bye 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 ค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะลูกค้างไว้ โอเคทีนี้ค่อยๆลุกแล้วเด็กๆนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่เดินชมผลงานแล้วก็ซุ้มไหนที่เด็กๆอยากจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอีกหรือชวนทำนะคะเชิญได้เลย พรุ่งนี้นะคะเด็กๆหยุดพักผ่อนนะคะเด็กๆหยุดพักผ่อน1วันนะคะเจอกันอีกทีวันพุธนะคะลูกขา
แม่ย้ายก่อน
ใครอยากถ่ายภาพจุดไหนโชว์ผลงานเลยนะคะ
อันนี้อยู่ไหนเนาะ อันนี้ลูก มาลูกมา